สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ Web Scraping กัน อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่า Web Scraping คืออะไร มันก็คือการดึงข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ โดยใช้ภาษาโปรแกรมมิ่งต่างๆ ในคลิปนี้เราจะใช้ Python เข้ามาช่วย เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เช่น ใช้ในการวิเคราะห์ตลาด หรือเปรียบเทียบราคาสินค้า หรืออาจจะเป็นข้อมูลสำหรับการทำ Machine Learning ก็ได้ค่ะ อืม ประมาณนั้น ในการทำ Web Scraping เนี่ย เราจะใช้เครื่องมือ สอง ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือ Requests ให้เราติดตั้งและ Import เข้ามา เสร็จแล้วเราจะเข้าสู่ขั้นตอนแรกเลยก็คือการดึงข้อมูล เราก็เลือกเว็บเป้าหมายที่เราจะทำการดึงข้อมูลก่อน ในที่นี้เราจะเลือกเป็นเว็บ Notebook Spec นะ จากนั้นเราก็สร้างตัวแปรมาเก็บลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเราไว้ และเราก็ดึงข้อมูลโดยใช้คำสั่ง request dot get ข้างในวงเล็บเนี่ยก็จะใส่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเราเอง ต่อมาค่ะ เครื่องมือตัวที่ สอง ก็คือ BeautifulSoup ให้เราทำการติดตั้งและ Import เข้ามาเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสร้างตัวแปรเพื่อมาเก็บ Object ของ BeautifulSoup เอาไว้ เพื่อเราเนี่ยจะสามารถใช้คำสั่งของมันในการจัดการและดึงข้อมูลออกมาได้ และแล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการสกัดข้อมูลหรือดึงข้อมูลที่เราต้องการแล้วค่ะ ให้เราเนี่ยกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเราและคลิกขวาเลือก Inspect จากนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าต่างโครงสร้างภาษา เอช ที เอ็ม แอล แสดงขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นิดนึงนะ ต่อมาให้เรากดตรงนี้ และนำเมาส์ของเราเนี่ยไปคลิกตรงในส่วนข้อมูลที่เราต้องการ อย่างของเราเนี่ยเราต้องการ สาม อย่างก็คืออันดับ รายชื่อโน้ตบุ๊ก และราคาของมันค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เรากล่าวมาอยู่ในแท็กใหญ่ๆ แท็กหนึ่งที่ชื่อว่า ยู แอล ในแท็ก ยู แอล เนี่ยก็จะมีแท็ก แอล ไอ หลายๆ แท็กเลย ในแท็ก แอล ไอ ค่ะ ก็จะมีข้อมูลทั้งอันดับรายชื่อและราคาสินค้าที่เราต้องการ ดังนั้นเราจะทำการดึงแท็ก ยู แอล เข้ามาก่อน แล้วค่อยทำการดึงข้อมูลแท็กย่อยออกมาค่ะ โอเค เราก็กลับมาสร้างตัวแปรตัวหนึ่งเพื่อเก็บข้อมูลที่เราดึงมาเนาะ แล้วเราจะใช้คำสั่งไฟล์เพื่อดึงข้อมูลที่เราต้องการ ในวงเล็บเนี่ยก็จะเป็นชื่อแท็กแล้วก็ชื่อคลาสที่เราต้องการดึงข้อมูลมาค่ะ แล้วเราก็จะทำการใส่ฟังก์ชัน find all เข้าไป ข้างในวงเล็บเราจะใส่เป็นแท็ก แอล ไอ เพราะว่าแท็ก แอล ไอ เนี่ยมันเป็นแท็กย่อของ ยู แอล ซึ่งในแท็ก แอล ไอ เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เราต้องการ ดังนั้นเราเลยใช้ find all เพื่อเรียกแท็ก แอล ไอ ทั้งหมดค่ะ ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลที่เป็นกลุ่มใหญ่มาแล้ว เราจะทำการแยกส่วนเพื่อเอาแค่ข้อมูลที่เราต้องการ เราจะทำการลูปข้อมูลที่อยู่ใน list ออกมาค่ะ เราก็ดูว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยอยู่ในแท็กไหน อ่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างตัวแปรตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้ฟังก์ชันไฟล์เหมือนเดิม ข้างในก็จะเป็นชื่อแท็กแล้วก็ชื่อคลาส อ่ะ เราลองปริ้นข้อมูลออกมาดูกันหน่อยว่าเราทำถูกหรือเปล่า เราจะได้ข้อมูลอันดับของเราพร้อมติดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ออกมาด้วย วิธีเอาแท็กออกให้เราใส่ dot text แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองอีกรอบ เท่านี้ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะไม่ติดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ออกมาแล้ว ต่อไปข้อมูลที่เราต้องการก็คือรายชื่อโน้ตบุ๊ก ซึ่งรายชื่อโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยอยู่ในแท็ก A เนาะ แต่ว่าเราจะเอาแท็ก div ไปดีกว่าเพื่อความชัวร์ เพราะว่าข้างในแท็ก div เนี่ยก็เป็นแท็ก A เหมือนกัน ก็ได้รายชื่อเหมือนกัน โอเค เราก็พิมพ์เหมือนเดิมเลย แล้วข้างหลังเนี่ยเราก็จะใส่ dot text แต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันก็ไม่มีแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ติดมานะ แต่มันจะเกิดช่องว่าง แบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้ string method ตัวหนึ่งชื่อว่า strip ซึ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับการลบช่องว่างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังออกจากข้อความนั่นเอง เพียงเท่านี้ข้อความของเราเนี่ยก็จะติดกันแล้ว ไม่มีช่องว่างข้างหน้าแล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะดึงข้อมูลสุดท้ายที่เราต้องการก็คือราคาของโน้ตบุ๊กใช่ไหมอ่ะ เมื่อเราปริ้นสามข้อมูลออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ แบบนี้ก็คือเราทำการดึงข้อมูลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการเก็บข้อมูลหรือการบันทึกข้อมูลเป็นไฟล์นั่นเอง อันดับแรกให้เราทำการ import pandas เข้ามา แล้วก็สร้าง list เก็บข้อมูลทั้งสาม list เลย จากนั้นเราจะทำการ append ข้อมูลเข้าไปใน list อ่า ทั้งสามอย่างเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คำสั่ง data frame ข้างในเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อคอลัมน์ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่จะใส่เข้าไปในคอลัมน์นั้นนั่นเอง อ่า ประมาณนี้ แล้วเราจะทำการบันทึกเป็นไฟล์ Excel จะใช้คำสั่ง to Excel ตามด้วยชื่อไฟล์และนามสกุล พอกดรันโปรแกรมแล้วเราก็จะได้ไฟล์ Excel ของเราออกมา พอเปิดไฟล์ขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลที่เราได้ดึงมาจากหน้าเว็บเนี่ยก็จะอยู่ในนี้ตามที่เราได้สกัดข้อมูลออกมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการทำ Web Scraping หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้า